มีเฮียบอกเลยมีเฮีย
ของจริงของจริง
ค้างเนี่ย ผมต้องลองเล่นบางลักษณะเดี๋ยวยิงไม่โดน
ไม่ต้องไม่ต้องให้เขาเล่นคนเดียวพอเรามาบุกช่วยพี่
หยอกเล่น
เออ
ลองไปเล่นเกมธรรมดาดูเล่นสนามเขาดูพี่ลองละ โดนยิงเหมือนเดิม หนักกว่าเดิมอีกกูยิงคนอื่นไม่ได้ด้วยทีเนี้ย
เขาวางเป้าตรงจัดเลยเวลาผมเขาเวลาเขาเล่นสไนด์แต่ผมเวลาผมวางผมวางไม่ได้
เขาสะบัดด้วย
ผมสะบัดนะแต่ผมสะบัดขึ้นหลังคา
รีเฟกดีจิบหาย
ดีเฟกไว้รุ่น อ้าวไม่กดอ่ะ พี่บอล พี่บอล
ครับ
ปิดร้านยัง
ปิดแล้วไงก็มานั่งเล่นด้วยนี่ไง
เกมนี้ผมไม่อยากจะ
All right, let's move out.
โชว์
ของแท้อะเอาเอาที่หนึ่งเลยนะ
วายวายวายแม่จ๋าแม่
เฮ้ยวิ่งมา ขอบคุณครับ
ตลาด
อันนั้นลูกอะไรอ่ะ
ตลาดกับบ้านมัน
โอ้ยปืนมันโคตรนิ่งอ่ะ
เข้าเข้าเอได้
บ้านมัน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 
กล่องกล่องบ้านกล่องบ้านบ้านมันกล่อง
Bomb has been planted.
เหลือหนึ่งแล้วไอเวน
อ่ะเลือดเลือดเลือดพี่โดนเลือดพี่โดนเลือด พี่โดนเลือดตลาด
โอ้โห
ดัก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 พี่โดนดักพี่โดนดักชิบหายแล้วพี่กูไปแล้วใจไวแล้วด้วย
ตายเออ
หัวใจ
อย่างกับเชียร์มวย
เกียร์มันเกียร์มันลั่น
Mission success.
อย่างกับเชียร์มวย
Okay,
มีเลือดหน่อยแล้วห้าวนะมีเลือดหน่อยแล้วห้าวเลยนะ
เฮ้ยโดนระเบิดโดนระเบิด
ยาว
Helmet protection.
ไอ้เหี้ย ตัวที
เอเยอะเลย
หน้าผมมี ไอ้เหี้ยนี่ลูกอะไรวะเนี่ย
Double kill.
เฮ้ยค้าง
ชาวในตัวตึง พี่มอนโชว์เข้าไปว่าเราเป็นของแท้นี่ไง
ตาย ตรงหน้ารถถัง
เข้าบีเลยพี่เข้าบีเลย
พี่ชนาย ไอ้รูปโลกนี่มันช่วยอะไรพี่ ตรงหน้าก็บอกชนาย
ดูเรือดูเรือ
วางบีนะ
เลือดฝั่งเราเลือดหรือเลือดฝั่งศัตรู
Bomb has been planted.
ฝั่งเราปะ
ห้องวัดห้องวัด
พี่อยู่เรียงเรียงเรียงบ้านอยู่ปะอ๋อไม่ใช่
โอ้โหมีมีห้องวัดตัว
ว่างพี่
ตลาด
โอ้
บ้านเรามาบ้านเรามาบ้านเรามากับตลาดสองตัวแล้ว
ขึ้นบันไดไปแล้ว
นิ่งจัดนิ่งจัด
โอ้
ทำไมตอนกูเล่นไม่เห็นนิ่ง
จมปุ๊บตาย
เออชมทำไมเนี่ย
Bomb defused.
นิ่งจัด
เข้าใจ ชมทำไมวะ
ตอนผมเล่นมันไม่นิ่งอ่ะ
Mission fail.
ต่อยนะถ้าผมอยู่คนเดียวนะ
All right, let's move out.
อย่าพูดอย่าพูดเชื่อไหม
เออตั้งแต่แซนตอมและแหมวิ่งยิงเลยนะโม
อย่าอย่าได้พูด
มุมก็ไม่ใช่ว่ายิงง่ายนะน่ะมุมนั้นน่ะแม่งจะยิงโดน
ไอ้เหี้ยติดตู้โทรศัพท์โอ้โหเอาหอเสือเกม
คุณโทรศัพท์ผิดซะละ
ผิดดิพี่
ไม่มีใครมา
โอ้โหไอ้เหี้ยรอดด่ากระสุน
ไม่ตาย
มา
โอ้โห
ที่เอามา
Double kill.
โอ้ย
โอ้
ไอ้เหี้ยก้อนขี้โอ้โห
เออถ้าพี่ยิงโดนถ้าพี่ยิงโดนก็เวอร์อยู่เอาจริงอะเวอร์ไป
พี่พี่ว่าแห่กลางก็ทีไหมกลาง
บ้านเรามาแล้วพี่
ที่ไอ้ปืน
บ้านเรามาเยอะเลย
ปืน จี หนึ่งหนึ่งนี่คืออะไรอ่ะ จี หนึ่งหนึ่งเดี๋ยวเล่นให้
กลางเล่นไหมเมื่อกี้กลางเล่นไหมกลางเล่นไหม
กลางมีสามตัวไอ้เหี้ยบ้าน
Mission fail.
ไม่ไม่แต่พี่ว่าฝั่งฝั่ง
Let's go.
ฝั่งเออะฝั่งเอไปง่าย
ไม่ไม่ง่ายที่นั่นอยู่
เอมีเอเจ
คุมอ่ะ
โอ้อยู่ตรงกลางวางไหมวางเอ
วางเลยวางเลยวางบีนะ
ปืนจัดเลย
บ้านมาบ้านมา
เหี้ยปืนนี้เล่นง่าย
อยู่นู่นอุโมงค์อ่ะตัวเนี้ยอุโมงค์ตัวนึง
Bomb has been planted.
ระวังบ้านเรามานะระวังบ้านเรามานะระวังบ้านเรามานะ
ผมมีเลือดอยู่
บ้านมาบ้านเรามาบ้านเรามาตายตัวท้าย
โอ้เจ็บเจ็บเจ็บมีเลือดแล้วพี่
หมดแล้ว
เอาเอา
ไอ้เหี้ยหมวกหลุด
แล้วหมดแล้วพี่เบียร์พี่เต้ยเร็วเลย
หมวกหลุดหมวกหลุดหมวกหลุดพี่นั่งไว้นั่งไว้พี่
มาแล้วพี่เต้ย
อีอาซี่
อีเหี้ย
เจอช้าง เจอช้างไทยสักหน่อย
หมวกหลุด ไอ้สัตว์เย็ดแม่วิกหรูนะไอ้เหี้ยวิกแรงคุย
Mission success.
หน้าหี
Okay, let's go.
ไอ้แต่ฝั่งมัน
ใช่ใช่
ปวดหูเลย
Headshot.
เพิ่มเลือดแล้ว ยู บี เพิ่มเลือดแล้ว
ไอ้หลงรักเนี่ยมัน
โอ้โห
Protection.
โอ้ไม่โดนเลย
บ้านขึ้นแล้วบ้านขึ้นสอง
มันก็ไม่โดนพี่เหมือนกัน
ตามผมหน่อยได้ไหมพี่
ยัดกลาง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 เลยยัดกลางเลย
เกียร์ตามผมนะเออใช่
ยัดเลยนะยัดเลยนะ
ยิงหน้าต่างเลยยิงหน้าต่างเลยนะยิงหน้าต่างเลยนะ
เดี๋ยวผมปาเปิดให้หน้าต่างอะยัดกลางเลยไปไปทาง A ครับ
นะไม่ใช่หน้าต่างนะหน้าต่าง
ซ้ายกลางคนหนึ่งแล้วก็ดูขวาคนหนึ่งนะ
ไอ้เหี้ยข้างบนพี่
โอ้โหอยู่ในเอ
กลางเข้าได้แล้วแต่ว่าเราดันต่อไม่ได้ปะ
โอ้โห เราไม่ เราไม่ยอมเราไม่ยอมวิ่งวิ่งวิ่งอะไรวะวิ่งล้วงกันไงพอเข้าแล้วเราชอบออบ้านเรามานะพี่ ทางบีอะ
โอ้ย
ทางบีมานะ
ยิ้มยิ้มเยอะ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 
บ้านมาบ้านมาพี่
เยอะไปเยอะไปเยอะไป
Triple kill. Chain killer.
นี่เล่นเล่นไอสัตว์เล่น
ใจเย็นพี่ใจเย็น หลังรถพี่
เดี๋ยวนึง ไปเขาเล่นไปเขาเล่น
ตัวเดียวครับพี่
ตัวนี้น่าสุดอยู่หน้าบ้านนะที่ออกประตู โอเครู้เรื่อง
ยังยังยัง
Chain killer.
จัดกูว่าร้องไอ้เฮียห้าตัวหกตัว กูว่าอะไร
ไอสัตว์
ตักน้ำให้พี่แกขัดนึง
เฮ้ย
อยู่หน้าต่าง
โดนระเบิดโดนระเบิด
โอ้โหเว้ย โฆษณาประเทศไทย
โอ้โหแล้วกูเอาหัวไปโดนปืนทำไมเนี่ย
โอ้โหย
อุโมงค์มา
Double kill.
ขึ้นมาพี่
เฮ้ยไม่โดน สองสองสามคน สามคน เยอะเกินผม
โอ้โห
ร้อย
มุมนั้นเสียเปรียบพี่ดนถ้าพี่ดนเล่นมุมนั้นพี่พี่ดนต้องยืนติดประตูเลยอะ
Mission failed.
แต่ก็โดนเห็นก่อนอยู่ดีนะ
นึกว่ามันจะโง่
ไม่มันมันเห็นในขามุมนั้นอะแล้วพี่ยิงอะไรไม่ได้เลย
ไม่ไม่ คือคือคือมันชอบบุกนะเราเรายืนรอทั้งหมดเลยนะแล้วกันกันที่อยู่ไว้อะ
เดี๋ยวเขาหาว่าเราไม่มี ดับเบิลยู กันเลย
โอ้ยช่างมันเถอะเราชนะไว้ก่อน
โอ้เหี้ยเออ
โทษโทษโทษตามไม่ไม่ได้ตาม
ยิงไปสองแล้วพี่ไม่
เห็นแล้วตามตามไม่ทัน
โอ้โห ใจมีนะพี่นั่งใจมีนะนั่งใจ สวยพี่
ตายสองตัวสองตัวสองตัว
อยู่บีตัวนึง
อย่างกับแฮกแมป
บีก็ได้
Double kill.
นี่นี่
พี่บางเป้าโคตรตรง
ท้ายตัวท้ายตัวท้ายรูปพลังนี่
สามจุด
อยู่กลาง
สามหนึ่งสามหนึ่ง
อยู่กลางอยู่กลางอยู่กลาง
วางปิดนะ
พี่
Bomb has been planted. Triple kill.
สิบหกตัว ทุกคนยังชมพี่เขาเยอะเดี๋ยวเขายิง
ไม่ไม่พี่ยูไม่ใช่ผมพี่ยูไม่ใช่ผม
อ่ะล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 ะ
ชมได้
ได้
ชมได้ชมได้พี่ยูก็ไม่ใช่ผม
ขนลุกไปหมดแล้ว เออวันนี้หัวแตกเลยเลยนะ
หน้าต่าง
เอาไม่เข้าเหรอ
ต้องปาดหน้าต่างอ่ะ วิ่งเข้าหน้าต่างไปเดี๋ยวผมทิ้งที่วางให้
โอ้โหมียาป่ะพี่มียาป่ะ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 
พี่เบียร์พี่เบียร์มาพี่เบียร์มา
ตายแล้วตายแล้ว
ตรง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 ทางเข้าเอ
Protection.
เอาไอ้เหี้ยโดนเหี้ยอะไรยิง
เอ้า นึกว่ามีคนดูหลัง
ไอ้พี่ข้างใต้โอ้
ดูอยู่แต่มันเยอะเมื่อกี้สองตัวสาม
ขึ้นมาแล้ว
หาอยู่
Blue team win.